Hello, welcome back to toeic Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ toeic Expert รายการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าข้อสอบ TOEIC ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีกลยุทธ์เล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็จะทำข้อสอบได้ พบกับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราก็จะมาเจอกันแบบนี้เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ M O E radio thai dot net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยดีกว่า วันนี้นะครับเราเดินทางมาถึง Season two Episode eighteen ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สิบแปด แล้วนะครับ หัวข้อสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็คือ the present continuous the present continuous. In this episode, you will learn about the present continuous. This lesson is divided into four parts. Number one, verb forms. Number two, the structure. Number three, the usage. And number four, incomplete sentences. ใน episode นี้คุณผู้ฟังก็จะได้เรียนวิธีใช้ present continuous นะครับ เนื้อหาวันนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง verb forms หรือ verb รูปต่างๆนะครับ ส่วนที่ สอง the structure ก็คือโครงสร้างของ present continuous ส่วนที่ สาม the usage คือการใช้ present continuous และส่วนสุดท้ายนะครับ incomplete sentences อันนี้จะเป็นแนวข้อสอบ TOEIC นั่นเอง ส่วนที่หนึ่งนะครับ verb forms หรือ verb รูปต่างๆ Before you learn any tense, it's a good idea to know all the verb forms in English. To me, there are five verb forms: the infinitive, the present simple, the past simple, the past participle, and the ing form. ก่อนที่คุณผู้ฟังจะเรียน tense ใดๆก็ตามเนี่ย คุณผู้ฟังควรรู้รูปของ verb ในภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ควรรู้รูปของ verb ในภาษาอังกฤษก่อน สำหรับเรานะครับ ให้ถือว่ามีทั้งหมด ห้า รูปละกัน หนึ่ง infinitive ก็คือ verb แบบไม่ผัน สอง verb ช่องที่ หนึ่ง สาม verb ช่องที่ สอง สี่ verb ช่องที่ สาม และ ห้า verb เติม ing มาดูตัวอย่างกันเร็วๆนะครับ infinitive เช่น go สังเกตไหมครับ go เป็น verb เดิมๆเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เราจึงเรียกมันว่าเป็น infinitive ลองเปลี่ยนเป็นช่องที่ หนึ่ง คุณก็จะได้ go goes go goes อันนี้ต้องระวังนะครับ ช่องที่ หนึ่ง มี สอง แบบ แบบไม่ลงท้ายด้วยตัว s กับแบบลงท้ายด้วยตัว s เปลี่ยนเป็นช่องที่ สอง คุณก็จะได้ went เปลี่ยนเป็นช่องที่ สาม คุณจะได้ gone และเปลี่ยนเป็น verb ing คุณก็จะได้ going Infinitive fix เห็นไหมครับ fix เป็น verb เดิมๆเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ไม่มีการเติมนั่นเติมนี่ เปลี่ยนเป็นช่องที่ หนึ่ง คุณก็จะได้ fix หรือ fixes โอเค fix หรือ fixes เปลี่ยนเป็นช่องที่ สอง คุณจะได้ fixed fixed เปลี่ยนเป็นช่องที่ สาม คุณก็จะได้ fixed และเปลี่ยนเป็น verb ing คุณก็จะได้ fixing fixing infinitive ตัวต่อมานะครับ ก็คือ be เห็นไหมครับ be เป็น verb เดิมๆเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ คุณเปลี่ยนเป็นช่องที่ หนึ่ง คุณก็จะได้ is am are เปลี่ยนเป็นช่องที่ สอง คุณจะได้ was were เปลี่ยนเป็นช่องที่ สาม คุณจะได้ been และเปลี่ยนเป็น verb ing คุณก็จะได้ being สำคัญนะครับ verb มีทั้งหมด ห้า รูปนะครับ ห้า รูป และกฎพื้นฐานของเรา the basic rule is in your sentence the subject can only be followed by a verb one and a verb two ในประโยคของคุณผู้ฟังเนี่ย ตัวประธานจะสามารถตามด้วย verb หนึ่ง หรือ verb สอง เท่านั้น อันนี้ถือเป็นกฎเหล็ก เป็นกฎขั้นพื้นฐาน อยากให้จำกฎข้อนี้ไว้ดีๆ เราไม่สามารถพูดว่า John going to the park John going to the park ทำไมพูดไม่ได้ล่ะครับ เพราะว่า going ไม่ใช่ verb หนึ่ง และไม่ใช่ verb สอง จึงไม่สามารถอยู่หลัง John ซึ่งเป็นประธาน John goes to the park อันนี้พูดได้แน่นอน เพราะว่า goes เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง อยู่หลัง subject ได้ John went to the park พูดได้แน่นอน เพราะว่า went เป็น verb ช่องที่ สอง อยู่หลัง subject อยู่หลังประธานได้ John gone to the park พูดได้ไหมคุณผู้ฟัง พูดไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า gone เป็น verb ช่องที่ สาม gone ไม่ใช่ช่องที่ หนึ่ง ไม่ใช่ช่อง สอง อยู่หลัง subject ไม่ได้ John to go to the park พูดไม่ได้แน่นอนนะครับ John to go to the park พูดไม่ได้นะครับ เพราะว่า to go ไม่ใช่ทั้ง verb หนึ่งและไม่ใช่ทั้ง verb สอง กฎเหล็กนี้ต้องจำไว้ให้แม่นๆ ส่วนถัดไปนะครับ คุณฟังจะต้องรู้ the structure of the present continuous ต้องรู้โครงสร้างของ present continuous สำหรับโครงสร้างของ present continuous มีทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ มีทั้งหมด สาม ส่วนต้องมาครบทั้ง สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง คือ subject ส่วนที่ สอง คือ is หรือ am หรือ are และส่วนที่ สาม คือ verb เติม ing ต้องมาครบทั้ง สาม ส่วนถึงจะเป็น present con ยกตัวอย่าง I am playing tennis I am playing tennis มาครบเลยครับ I เป็น subject ตามด้วย am แล้วก็ playing เป็น verb เติม ing ตัวอย่างต่อไป he is playing tennis he is playing tennis โอเค มาครบครับ he เป็น subject ตามด้วย is สังเกตไหมครับ พอเปลี่ยน I เป็น he ปุ๊บ คุณใช้ am ไม่ได้นะ คุณต้องใช้ is is นะ he is playing tennis โอเค และ we are playing tennis. We are playing tennis. We เป็น subject ใช่ไหม we เป็น subject สังเกต we แปลว่าพวกเรา พวกเราเนี่ยคือคนมากกว่าหนึ่งคน ใช้ is ไม่ได้ ต้องใช้ are นะครับ We are playing tennis ต้องมาครบทั้ง สาม ส่วนนะครับ ถึงจะถูก ต่อไปคือ the usage หรือการใช้ คุณฟังจะต้องรู้ว่าเราใช้ present continuous ตอนไหนนะครับ We use the present continuous to talk about things that are happening right now. เราก็จะใช้ present continuous เนี่ยเพื่อพูดถึงสิ่งต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ พูดง่ายๆกำลังเกิดขึ้นและยังไม่เสร็จสิ้นนะครับกำลังเกิดขึ้นและยังไม่เสร็จสิ้น ตัวอย่างง่ายๆมาครับ I can't talk right now. I'm playing tennis. I can't talk right now. I'm playing tennis. ฉันไม่สามารถคุยกับคุณได้ตอนนี้ทำไมอ่ะทำไมคุยไม่ได้ เพราะฉันกำลังเล่นเทนนิสอยู่ไง ไม่สะดวกคุยกำลังเล่นเทนนิสอยู่ เห็นไหมครับ ฉันกำลังเล่นเทนนิสอยู่ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ยังไม่เสร็จสิ้น My dad is having a shower. He'll be ready in twenty minutes. พ่อของฉันกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ พ่อของฉันกำลังอาบน้ำอยู่ แสดงว่ายังอาบไม่เสร็จนะครับ เขาจะพร้อมในอีก ยี่สิบ นาที คำถามคือเขาพร้อมตอนนี้ไหม ไม่พร้อม ไม่พร้อม ทำไมไม่พร้อมล่ะ เพราะเขากำลังอาบน้ำอยู่ไงครับ ตัวอย่างต่อไป Please be quiet. The baby is sleeping. Please be quiet. The baby is sleeping. กรุณาเงียบๆหน่อย เด็กทารก เด็กน้อยก็ได้ เด็กน้อยกำลังหลับอยู่ ทำไมต้องให้เงียบล่ะ เพราะว่าเด็กกำลังหลับอยู่นะครับ อย่าลืมพูดคำว่ากำลังมาด้วยเวลาแปล present con นะครับ I'm not doing anything at the moment. I'm not doing anything at the moment. ฉันไม่ได้กำลังทำอะไรเลยณตอนนี้นะ ฉันไม่ได้กำลังทำอะไรเลยณตอนนี้ ฝรั่งถาม What are you doing? What are you doing? คุณกำลังทำอะไรอยู่ ตอบไปเลยครับ I'm not doing anything at the moment. ฉันไม่ได้กำลังทำอะไรเลยอะณตอนนี้ ข้อสังเกตนะครับ at the moment ความหมายก็คล้ายๆกับ now แหละครับแปลว่าณตอนนี้นะครับ My English is getting better. My English is getting better. ภาษาอังกฤษของฉันกำลังพัฒนา ภาษาอังกฤษของฉันกำลังดีขึ้น คราวนี้ is getting เนี่ย มันจะสื่อถึงการเปลี่ยนแปลง สื่อถึง change จากที่ภาษาอังกฤษไม่ดีกำลังกลายเป็นภาษาอังกฤษที่ดีนะครับ I'm getting hungry. I'm getting hungry. คุณผู้ฟังแปลไปเลย ฉันกำลังเริ่มหิวละ ฉันกำลังเริ่มหิวละ ก็สื่อถึง change สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันครับ เปลี่ยนแปลงจากไม่หิวสู่หิวนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง It's getting dark. It's getting dark ก็แปลไปเลย มันกำลังเริ่มมืดละ มันกำลังเริ่มมืดละ อันนี้ก็สื่อถึง change สื่อถึงการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากอะไรครับ เปลี่ยนแปลงจากสว่างไปสู่มืดนั่นเองนะครับ เมื่อคุณผู้ฟังเรียนมาขนาดนี้แล้ว ก็ยอมทำข้อสอบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวข้อสอบกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของ incomplete sentences incomplete sentences แปลว่าประโยคไม่สมบูรณ์ หน้าที่เราคือทำให้มันสมบูรณ์ซะ ข้อที่ หนึ่ง มาครับ Unfortunately the company is dot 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 a lot of money คำว่า unfortunately ก็แปลว่าข่าวร้ายคือนะครับ ข่าวร้ายคือหรือโชคร้ายคืออะไรประมาณนี้ข่าวร้ายก็คือบริษัทเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับ a lot of money แปลว่าเงินมากมายนะ ตัวเลือกจะมี lose loses losing และก็ loss ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัดข้อ D ทิ้งก่อนนะครับ ข้อ D loss อันนี้เป็นคำนาม แปลว่าการสูญเสีย เราไม่อยากได้คำนาม เราอยากได้ตัว verb เราจะเอา verb อะไรไปวางหลัง is ดี is lose ไม่มีในโลกนี้ is loses ไม่มีในโลกนี้ มีแต่ is losing ที่ตอบได้นะสำหรับข้อนี้มีแต่ is losing คำตอบคือข้อ C นะครับผม เพราะฉะนั้นพูดเต็มๆกันดีกว่า Unfortunately the company is losing a lot of money ส่งเสริมให้คุณผู้ฟังพูดตามด้วยนะ ลองแปลดูนะครับ ข่าวร้ายคือ บริษัทนี้กำลังสูญเสียนะครับ อย่าให้พูดคำว่ากำลังออกมา เพราะว่ามันมี is แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing นะครับ อย่าให้พูดคำว่ากำลังออกมา บริษัทนี้กำลังสูญเสียเงินมากมาย และเหตุการณ์นี้ยังไม่เสร็จสิ้น ณ ขณะที่เราพูดอยู่เนี่ย บริษัทนี้ก็กำลังเสียเงินมากมายอยู่นะครับ Number two we are dot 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 ready for the meeting this afternoon ตัวเลือกก็จะมี get มี gets มี got แล้วก็มี getting เราจะพูดว่าอะไรดีครับ are get ไม่มีในโลกนี้ are gets ไม่มีในโลกนี้ are got ก็ไม่มีในโลกนี้ แน่นอนคำตอบ are getting are getting ต้องตอบข้อ D ครับผม We are getting ready for the meeting this afternoon. We are getting ready for the meeting this afternoon และประโยคนี้เป็น present con รู้ยังไงเป็น present con ก็เห็น are ตามด้วย verb ing เพราะฉะนั้นพูดคำว่ากำลังออกมาครับ พวกเรากำลังเตรียมตัวนั่นเอง พวกเรากำลังเตรียมตัวสำหรับอะไรครับสำหรับประชุมที่จะเกิดขึ้นในบ่ายนี้นะ พวกเรากำลังเตรียมตัว we are getting ready นะ ข้อที่ สาม โจทย์ว่าอย่างไรครับ โจทย์บอกว่า at the moment we dot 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 looking for a new manager. At the moment we dot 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 looking for a new manager ความน่าสนใจนะครับ ในประโยคนี้มีคำว่า at the moment at the moment วงกลมหนาๆเลย at the moment แปลว่าณตอนนี้ ณขณะนี้ โอกาสที่ใช้ present con สูงมาก ๆ เลย และประโยคนี้ต้องใช้ present con แหละ ต้องใช้ present con แหละ looking เป็น verb เติม ing นั่นแปลว่าประโยคนี้ขาดอะไรครับ ต้องใส่อะไรข้างหน้ามันครับ ก็ต้องใส่ไม่ is ก็ am ก็ are ถูกไหมครับ ต้องใส่ไม่ is ก็ am ก็ are ดูตัวเลือกครับ มี is มี are มี was แล้วก็มี were ตัด was กับ were ทิ้งเหลือ is กับ are คุณฟังจะพูดว่า we is หรือ we are we แปลว่าพวกเรา พวกเราคือคนสองคนขึ้นไปนะครับ พวกเราคือคนหลายคนนะครับ นั่นแปลว่าไม่สามารถพูดว่า we is ใช่ไหม คนหลายคนก็ต้อง we are ตอบข้อ B ไปเลยนะครับ ตอบข้อ B ไปเลย ตอบ are ไปเลย พูดเต็มๆ At the moment we are looking for a new manager ณ ตอนนี้พวกเรากำลัง ส่งเสริมให้พูดคำว่ากำลังออกมาครับสำหรับ present con ณ ขณะนี้พวกเรากำลังมองหาผู้จัดการคนใหม่อยู่ ขณะนี้พวกเรากำลังมองหาผู้จัดการคนใหม่อยู่ พูดง่ายๆ ผู้จัดการของบริษัทเราเนี่ยอาจจะเพิ่งลาออกไปไง ทำให้เรากำลังมองหาผู้จัดการใหม่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ Let's go to number four ไปข้อ สี่ กัน ข้อ สี่โจทย์บอกว่า right now I dot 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 of quitting this job. Right now I dot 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 of quitting this job. ตัวเลือกก็จะมี think มี thinks มี am thinking แล้วก็มี thinking ลองใช้วิธีตัด choice ก่อนดีกว่า อยากให้คุณฟังตัดข้อ B กับข้อ D ทิ้งก่อนนะครับ ตัดข้อ B และข้อ D ทิ้งก่อน I thinks แบบเติม s เนี่ย พูดไม่ได้หรอกนะครับ พูดไม่ได้นะครับ verb ช่องที่ หนึ่ง เติม s ต้องอยู่หลัง he she it แต่ subject คือ I เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องตัดทิ้ง ส่วนข้อ D thinking เป็น verb เติม ing กฎเหล็กของเราคืออะไร กฎเหล็กของเราคือ verb ที่อยู่ติดกับประธานเลยอะที่อยู่หลังประธานเลยอะมันจะต้องเป็นไม่ verb หนึ่ง ก็ verb สอง เท่านั้น ถ้ามันไม่ได้เข้าข่ายยังไงก็ผิดไวยากรณ์ thinking ไม่ใช่ทั้ง หนึ่ง ไม่ใช่ทั้ง สอง มันเป็น verb ing ไม่เข้าข่ายตัดทิ้ง ก็เหลือข้อ A กับข้อ สี่ นะครับ ถ้าตอบได้ตอบก่อนเลยครับ เราจะพูดว่า I think หรือ I'm thinking ดี I think หรือ I'm thinking ดี อยากจะบอกว่าณตอนเนี้ย ณ ตอนเนี้ย ณ ขณะเนี้ย ฉันกำลังคิดถึงการลาออกจากงานนี้อยู่นะ ณ ขณะเนี้ย ฉันกำลังคิดถึงการลาออกงานนี้อยู่ Right now ณ ขณะนี้คุณก็ต้องใช้ present con คำตอบจึงต้องเป็นข้อ สี่ นะครับ Right now I'm thinking of quitting this job ตอบข้อ C ไปเลยนะครับผม โอเค number five ลองอ่านโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์บอกว่า normally Mister Anderson finishes work at six but this week he dot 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 until seven to earn more money ค่อยๆ แปลครับ โดยปกตินะ normally โดยปกติเลย โดยโดยปกติเลยคุณแอนเดอร์สันทำงานเสร็จตอนหกโมง แต่นะครับ แต่วงกลม but นั้นหนาเลย เวลาทำข้อสอบภาษาอังกฤษ และเจอคำที่แสดงความขัดแย้ง ช่วยวงกลมหนาๆ เพราะคำที่แสดงความขัดแย้งเนี่ยน่าจะช่วยอะไรบางอย่างได้นะครับ แต่อะไรครับ แต่สัปดาห์นี้เขาก็คือคุณแอนเดอร์สันเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ จนถึงหนึ่งทุ่มเพื่อที่จะได้ตังค์มากขึ้น ตัวเลือกก็จะมี works worked is working แล้วก็ had worked ตัด สอง ตัวเลือกทิ้งก่อนนะครับ สอง ตัวเลือกที่ผิดแน่ๆคุณผู้ฟังสองตัวเลือกผิดแน่คือตัวเลือก B และตัวเลือก D ตัวเลือก B นะครับ worked เป็น past simple ส่วนตัวเลือก D had worked เป็น past perfect ถ้าดูบริบทนี้ออก ถ้าดูบริบทนี้ออก เราจะรู้เลยว่าบริบทนี้ไม่ใช่บริบทที่เป็นอดีตแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลือกเป็นอดีต ตัดทิ้งให้หมดเลย ตัวเลือก B กับตัวเลือก D เป็นอดีตทั้งคู่นะครับ ก็ตัดทิ้งไป เหลือ works กับ is working เหลือ works กับ is working คำตอบน่าจะเป็นข้อไหนครับ เราอยากสื่อถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว เราอยากสื่อถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะสัปดาห์นี้ พ้นสัปดาห์นี้ไปจะไม่เกิดขึ้นแล้ว กำลังเกิดขึ้นเฉพาะสัปดาห์นี้ เราจึงต้องใช้ present con ครับผม คำตอบจึงต้องเป็นข้อ C เพราะว่าข้อ C is working เป็น present con พูดเต็มๆนะครับ Normally Mister Anderson finishes work at six but this week he is working until seven to earn more money แต่ปกตินะคุณแอนเดอร์สันเนี่ยทำงานหมายถึงเลิกงานนะครับ ตอนหกโมงแต่สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เขาทำงานนะครับเขาทำงานซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะสัปดาห์นี้แต่สัปดาห์นี้เขาก็จะทำงานจนถึงหนึ่งทุ่มเพื่อที่จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ ตอบ is working นี่คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นชั่วคราวกำลังเกิดขึ้นเฉพาะสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าไม่เกิดขึ้นแล้ว Number six โจทย์ว่ายังไง The employees dot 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 the problem with the manager now พนักงานพวกนั้นนะครับ ต่อไปนี้เวลาเจอเดินให้พูดคำว่านี้หรือนั้นออกมานะครับ พนักงานพวกนั้นเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ปัญหาเนี่ยกับผู้จัดการณตอนนี้โอ้โหเจอคำว่า now วงกลมหนาๆเลยครับ โอกาสนะ คือไม่ฟันธงนะครับ เราต้องใช้คำว่าโอกาสละกัน ไม่มีอะไรฟันธงได้ โอกาสที่ใช้ present con สูงมากๆ สูงมากๆ ตัวเลือกก็จะมี discuss are discussing have discussed แล้วก็ have been discussing ประโยคนี้นะครับต้องใช้ present con เพราะว่าเราอยากจะพูด พนักงานพวกนั้นกำลังพูดถึงปัญหาอยู่ พนักงานพวกนั้นกำลังพูดถึงปัญหากับผู้จัดการอยู่นะตอนเนี้ยนะตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นข้อไหนเป็น present con ให้ตอบข้อนั้นครับ ข้อที่เป็น present con คือข้อ B นั่นเอง are discussing เพราะว่า present con คือ is am are แล้วตามด้วย verb เติม ing ตอบข้อ B นะครับ พูดเต็มๆ The employees are discussing the problem with the manager now จริงๆคำว่า discussing ในประโยคนี้สามารถแทนด้วย talking about ก็ได้ The employees are talking about the the problem with the manager now เป็น synonym นะครับ โอเคครับ ไปข้อ เจ็ด กันดีกว่า ข้อ เจ็ด โจทย์ว่าอย่างไร จะบอกว่า he's been in the same job for a long time and he dot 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 to get bored อีกรอบนะครับ He's been in the same job for a long time and he dot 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 to get bored เขาอยู่ในงานเดิมงานเดียวกันเนี่ยมาเป็นเวลานานมากนะครับ และเขาอะไรก็ไม่รู้คำว่า get bored ก็คือรู้สึกเบื่อนะรู้สึกเบื่อ มาดูตัวเลือกกันดีกว่าครับ ก็จะมี begins begun beginning แล้วก็ is beginning มี begins begun beginning แล้วก็ is uh, beginning ก่อนอื่นเลยตัด choice ที่ผิดแน่ๆออกกันดีกว่านะครับ ตัด choice ที่ผิดแน่ๆออกก่อนนะครับ choice ที่ผิดแน่ๆคือ choice B และ choice C ถามว่าทำไมสอง choice นี้ผิด กฎเหล็กของเราคืออะไร กฎเหล็กของเราคือ verb ที่จะตามหลัง subject ได้มีแค่ สอง แบบเท่านั้นในโลกใบนี้ ก็คือ verb หนึ่ง และ verb สอง ข้อ B begun อันนี้เป็น verb ช่องที่ สาม นะครับ begin began begun ถูกไหมครับ begun เป็น verb ช่องที่ สาม ไม่สามารถอยู่หลัง subject ได้นะครับ ส่วนข้อ C beginning ไม่เข้าข่ายแน่นอน beginning เป็น verb เติม ing ไม่สามารถอยู่ติดกับ subject ได้ ก็ต้องตัดทิ้งทำให้เหลือข้อ A กับข้อ D ความน่าสนใจข้อ A begins อันนี้เป็น present simple ที่เราเรียนในสัปดาห์ที่แล้วอะครับ เกิดขึ้นเป็นประจำ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเป็นความจริง ส่วนข้อ D is beginning อันนี้คือ present con ที่เราเรียนตอนนี้อยู่กำลังเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้น กลับไปดูบริบทครับ บริบทเราอยากจะพูดว่าอะไรครับ เราอยากจะพูดว่าเขาก็อยู่ในงานเดิมมาเป็นเวลานาน และเขากำลังเริ่มนะครับกำลังเริ่มที่จะเบื่อละกำลังเริ่มที่จะเบื่อละ เราก็อยากได้ present con นั่นเองคำตอบจึงต้องเป็นข้อ D นะครับคำตอบจึงต้องเป็นข้อ D ลองพูดเต็มๆ He's been in the same job for a long time and he's beginning to get bored apostrophe s นะที่อยู่ในข้อ D นะครับ ก็ย่อมาจาก is นั่นเองนะครับ คำว่า bored B O R D อันนี้ขอสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอสอนเพิ่มเติม bored เป็น adjective ลงท้ายด้วย ed นะครับลงท้ายด้วย ed พูดคำว่ารู้สึกออกมาครับ รู้สึกเบื่อนะครับ รู้สึกเบื่อ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะพูดว่าน่าเบื่อจะต้องเป็น boring boring B O R I N G เพราะฉะนั้นแปลให้ต่างกันด้วย bored ที่เจอในข้อ เจ็ด ให้พูดว่ารู้สึกนะครับ รู้สึกเบื่อ ส่วน boring boring ให้แปลว่าน่าเบื่อ adjective ed กับ adjective ing ก็เป็นอะไรที่ข้อสอบ TOEIC ชอบเอามาออก ซึ่งสอนไปแล้วนะครับใน episode ก่อนหน้านี้หลาย episode เลย ลองไปดูย้อนหลังดูได้ มาข้อที่ แปด กันดีกว่านะครับ ข้อที่ แปด โจทย์ว่ายังไงครับ โจทย์บอกว่า the manager cannot see you because he dot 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 a weekly staff meeting อีกรอบนะครับ the manager cannot see you because he dot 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 a weekly staff meeting ผู้จัดการไม่สามารถพบคุณได้นะ เพราะว่าคำว่า because แปลว่าเพราะว่าแสดงเหตุและผลนะครับ แสดงเหตุและผล เพราะว่าเขาเขาก็คือผู้จัดการเนี่ย อะไรก็ไม่รู้คำว่า a weekly staff meeting ไอ้สี่คำนี้มันมาด้วยกันเวลาแปลต้องแปลจากขวาไปซ้าย เพราะฉะนั้นแปล meeting ก่อน ประชุม พนักงาน ประจำสัปดาห์นะครับ ประชุมพนักงานประจำสัปดาห์คำว่า weekly weekly ประจำสัปดาห์ ถ้าประจำเดือนก็พูดว่า monthly monthly ถ้าประจำปีแล้วครับผู้ฟัง yearly yearly เราก็จะได้ศัพท์ไปด้วย ตัวเลือกก็จะมี has มี had มี has been having แล้วก็มี is having มี has มี had มี has been having แล้วก็ is having ตัวเลือกที่ผิดแน่ๆนะครับ ตัวเลือกที่ผิดแน่ๆ คือตัวเลือก B เพราะอะไรครับ had เป็น verb ช่องที่ สอง ถ้าเราใส่ had เข้าไปในประโยคนี้ มันจะกลายเป็น verb ช่องที่ สอง ซึ่งประโยคนี้ด้วยบริบทแล้วเราไม่อยากได้อดีต ในเมื่อเราไม่อยากได้อดีต เราจึงไม่สามารถใช้ verb ช่องที่ สอง ได้นะครับ มีอันไหนอีกครับที่ผิดแน่ๆ ขออนุญาตตัดให้อีกข้อหนึ่งก็คือข้อ C has been having has been having อันนี้เป็น present perfect con ซึ่งเรายังไม่ได้เรียน เดี๋ยวเราจะได้เรียน tense ในอนาคตนะครับ แต่ขอพูดเร็วๆก่อนว่า present perfect con เนี่ยใช้กับเหตุการณ์ที่เพิ่งจบไปหมาดๆนะครับ ที่เพิ่งจบไปหมาดๆ ถ้าคุณตอบข้อนี้ก็จะแปลว่าผู้จัดการไม่สามารถพบคุณได้ เพราะเขาเพิ่ง จบประชุมไปหมาดๆเพราะเขาเพิ่งจบประชุมไปหมาดๆถ้าจบประชุมไปหมาดๆก็ต้องพบคุณได้ C ข้อ C ก็ไม่น่าได้นะครับข้อ C ก็ไม่ได้ เหลือข้อ A กับข้อ D เหลือ has กับ is having เหลือ has กับ is having ถ้าคุณตอบ has ก็จะแปลว่ามีประชุมเป็นประจำ ถ้าคุณตอบ is having ก็จะแปลว่ากำลังมีประชุมอยู่ณตอนนี้ เราอยากจะพูดว่ามีเป็นประจำหรือกำลังมีอยู่ณตอนนี้ครับ ด้วยบริบท ด้วยบริบทต้องดูบริบทนะครับ ด้วยบริบทเราก็น่าจะบอกว่ากำลังมีอยู่ตอนนี้คำตอบจึงต้องเป็นข้อ D เราจะต้องใช้ present con นะครับ พูดไปเลย The manager cannot see you because he is having a meeting อะไรประมาณนี้ because he is having a weekly staff meeting นะครับ ตอบข้อ D เขายุ่งอยู่ไง เขาประชุมอยู่ไง เขาเลยไม่สามารถพบคุณได้นะครับผม โอเค let's go to number nine ไปข้อ เก้า กันเถอะครับ ข้อ เก้า จบว่ายังไงครับ จบบอกว่า the company dot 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 from an I T staff shortage at the moment บริษัทนะครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ จาก an I T staff shortage ไอ้สี่คำเนี้ยมันมาด้วยกัน ต้องแปล shortage แล้วย้อนกลับมา shortage แปลว่าการขาดแคลน การขาดแคลนพนักงาน ไอ ที แปลแบบนี้นะครับ การขาดแคลนพนักงาน ไอ ที at the moment คำนี้ช่วยเราได้เยอะมากเลย อยากให้ผู้ฟังวงกลมนะ at the moment แปลว่าณขณะนี้ เราเจอคำว่า at the moment โอกาสที่จะใช้ present con สูงจริง ๆ คือไม่อยากจะฟันธงแต่ว่าโอกาสใช้สูงจริง ๆ นะครับ ดูตัวเลือกกันนะครับ ก็จะมี suffers suffered suffering แล้วก็ is suffering ก่อนอื่นเลยนะครับ ข้อ C ผิดแน่ ๆ ตัดข้อ C ทิ้งก่อนเลย suffering เป็น verb เติม ing กฎเหล็กของเราคืออะไร ถ้าคุณจะถ้าคุณจะวาง verb สักตัวหลัง subject ไอ้ verb ตัวนั้นเนี่ยจะต้องเป็นไม่ verb หนึ่งก็ verb สอง ถ้ามันไม่ใช่ verb หนึ่งหรือ verb สอง ยังไงก็ผิด suffering ไม่ใช่ทั้งหนึ่งและไม่ใช่ทั้งสอง ตัดทิ้งก่อนเลย ข้อไหนแน่ ๆ ครับที่ผิด ข้อไหนอีกที่ผิดแน่ๆ ข้อ B suffered suffered ลงท้ายด้วย ed แบบนี้นะครับลงท้ายด้วย ed เป็นอดีต แต่ว่าประโยคนี้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ เพราะฉันใช้อดีตไม่ได้ จึงเหลือข้อ A กับข้อ D ข้อ A suffers suffers ทุกข์ทรมาน ทุกข์ทรมานเป็นประจำ ข้อ D is suffering is suffering กำลังทุกข์ทรมาน เราอยากจะพูดว่ากำลังทุกข์ทรมานใช่ไหมครับกำลังทุกข์ทรมานคำตอบคือข้อ D นะ The company is suffering from an I T staff shortage at the moment บริษัทนี้กำลังทุกข์ทรมาน จริงๆ แปลว่ากำลังประสบความยากลำบากก็ได้กำลังประสบความยากลำบากจากจากการขาดแคลนพนักงานด้าน ไอ ที ณ ตอนนี้อยู่ อะไรทำนองนี้นะครับ Now let's go to number ten ข้อ สิบ โจทย์บอกว่า the owner of the restaurant dot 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 speaking Spanish to the customers.
เจ้าของร้านอาหาร อะไรก็ไม่รู้นะครับ ภาษาสเปนกับลูกค้า ตัวเลือกก็จะมี is มี am มี are แล้วก็มี been ตัวเลือกที่ผิดแน่ๆนะครับ คือตัวเลือก D ก็คือ be เนี่ยมันเป็น verb ช่องที่ สาม มันไม่ใช่ช่อง หนึ่ง มันไม่ใช่ช่อง สอง มันไม่สามารถอยู่ติดกับ subject ได้ ตัดทิ้งไปก่อน อีกตัวเลือกหนึ่งที่ผิดแน่ๆก็คือตัวเลือก B ทำไมครับ เพราะว่าถ้าคุณใช้ am ได้เนี่ยคุณต้องเห็น I ข้างหน้าถูกไหมครับ ถ้าคุณใช้ am ได้คุณต้องเห็น I ข้างหน้า แต่ข้างหน้าไม่มี I ตัด am ทิ้งไป เหลือ is กับ are the owner of the restaurant เจ้าของกี่คนครับผม เจ้าของแค่คนเดียวนะครับ เจ้าของแค่คนเดียว คุณไม่สามารถใช้ are ได้ คุณต้องใช้ is คำตอบคือข้อ A the owner of the restaurant is speaking Spanish to the customers เจ้าของร้านอาหารกำลังพูดนะครับ เวลาเจอ is am are บวก verb เติม ing พูดว่ากำลังมากำลังพูดภาษาสเปนกับลูกค้าอยู่นะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างกับเนื้อหาวันนี้ เชื่อว่าเนื้อหาวันนี้ไม่น่าจะยากเกินไป ก็อยากจะให้ซ้อมบ่อยๆ ทวนบ่อยๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียน และรับฟังรายการย้อนหลัง ได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net และอาจารย์ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ฟังเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรก็ได้นะครับ เข้ามาติชมรายการ โดยเขียนมาที่สถานีวิทยุศึกษา ถนนศรีอยุธยา แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็วงเล็บด้วยครับว่าเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert สำหรับวันนี้อาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ และอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการก็จะต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ See you next week.